เปิดเก้านักแสดงหลักธี่หยด สาวๆพี่น้องยี่แย้มหยาดสวยนอกจอทุกคน แม้ว่าจะมีดราม่าเทียบตัวละครไม่สมบทเป็นคนต่างจังหวัดโดนสวนกลับเป็นคนต่างจังหวัดต้องหน้าตายังไง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ได้รับความสนใจไม่น้อยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องธี่หยดที่ตอนนี้ก้าวเข้าสู่หลักร้อยล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แต่งานนี้ค่ะกลับมีกระแสดราม่าเกิดขึ้นเรื่องของหน้าตาตัวละครที่ออกไปทางหน้าตาดีจนเกินไป จะมีคอมเมนต์อะไรกันบ้าง แล้วแต่ละคนจะมารับบทเป็นใครในเรื่อง ก่อนที่จะไปเริ่มฟังคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย แม้ว่ากระแสตอบรับจะดีนะคะ แต่ก็ยังมีดราม่าเกิดขึ้น เนื่องจากโลกออนไลน์เนี่ยได้มีการพูดถึงเรื่องการแคสติ้งของตัวละคร เพราะเนื่องจากเรื่องเล่านี้มาจากจังหวัดกาญจนบุรี จู่ๆก็โดนวิพากษ์วิจารณ์หน้าตาของตัวละคร ที่มีความหน้าตาดีจนเกินไป หน้าตาเหมือนคนในเมืองไม่เหมือนกับคนต่างจังหวัดไม่เหมาะสมกับบทบาทบ้างทำหนังขาดความน่าเชื่อถือไปเลย เอาแต่คนหน้าตาดีมาเล่น คัดมายังไง หน้าตาคนละทางหมดทั้งบ้านเหมือนไม่ใช่ครอบครัว ท่ามกลางกระแสดราม่าของตัวละครนะคะ แต่ก็มีอีกด้านเมื่อชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาโต้แทนด้วยว่า คนต่างจังหวัดต้องหน้าตาเป็นแบบไหนจะสวยหล่อไม่ได้เลยเหรอ ต้องมีแต่คนกรุงเทพเท่านั้นหรือไงที่สวยหล่อ งานนี้นะคะเราก็จะมาเปิดเผยนักแสดงหลักทั้งหมด เก้า คนนะคะ ว่าจะมีใครกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยคนที่ เก้า เฟสอริสรา ต้องบอกเลยว่าบทแม่ๆเนี่ยต้องยกให้กับคุณเฟสเลยจริงๆ ผู้ที่มารับบทเป็นแม่บุญเย็นจากภาพยนตร์เรื่องธี่หยด ปัจจุบันนะคะ เธออายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าผลงานการแสดงละครเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใคร คนที่ แปด ปายปรเมศน้อยอ่ำ เป็นอีกคนนะคะที่ได้รับบทบาทเป็นคุณพ่อบ่อยมากๆเลย ปัจจุบันนะคะ คุณปายเนี่ยอายุ ห้าสิบแปด ปีเข้าไปแล้ว เรียกได้ว่าผ่านการแสดงละครมาอย่างโชกโชน และในปีนี้ค่ะก็มีผลงานปังอย่างภาพยนตร์เรื่องธี่หยดที่มารับบทเป็นเฮียห้างหรือคุณพ่อประจำเรื่องนี้นั่นเองค่ะ คนที่ เจ็ด องอาจเจียมเจริญพรกุล สำหรับภาพยนตร์ธี่หยดนะคะ โดยเขานั้นรับบทเป็นจ่าประพันธ์ นอกจากความสามารถด้านการแสดงแล้ว เขาก็ยังมีฝีมือในการกำกับภาพยนตร์อีกด้วย คนที่ หก ณเดชน์คูกิมิยะ ต่อกันที่พระเอกสุดฮอตนะคะ ที่มารับบทเป็นพี่ใหญ่สุดอย่างพี่ยักษ์ ตัวตึงประจำเรื่องเล่าสยองขวัญนี้นะคะ ที่ต้องปกป้องทุกคนในครอบครัวหลังจากที่ปลดประจำการแล้ว แต่ด้วยลักษณะนิสัยนะคะ ในเรื่องที่มีความบ้าบิ่นไม่สนใคร แม้กระทั่งผีในเรื่อง ซึ่งการมารับบทในครั้งนี้ของหนุ่มณเดชน์นะคะ ก็ถือว่าเป็นการท้าทายอีกครั้ง คนที่ ห้า เฟรนด์พิรกิจ พัชรบุญยเกียรติ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่นะคะ ที่น่าจับตามองมากๆเลย อายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง แม้ว่าเขานั้นจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่นะคะ แต่ก็ฝากผลงานในวงการบันเทิงมาบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบทบาทนีโม่จากละครเรื่องคู่เวร และการมารับบทเป็นยอดนะคะ ในภาพยนตร์เรื่องธี่หยดเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ที่มุ่งสู่การเป็นนักแสดง สองร้อย ล้านไปแล้ว คนที่สี่ จูเนียร์ กาจบัณฑิตใจดี รับบทเป็นยศนะคะ ลูกรักมัมมี่คนใหม่จากทางช่องสามวัย ยี่สิบเจ็ด ปี งานนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่นะคะ ที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้ ขึ้นแท่นเป็นหนุ่มมากความสามารถ เริ่มต้นเข้าวงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในชีวิตวงการบันเทิงนะคะ เริ่มต้นมาจากการถ่ายแบบโฆษณา ถ่าย เอ็ม วี จนเริ่มเข้าสู่วงการละคร ที่ได้โชว์ฝีมือเรื่องแรกจากเรื่องยมทูตกับผู้สาว รับบทเป็นทันทัน จนกระทั่งนะคะ ออร่าความหล่อเนี่ยทำให้มีผลงานที่กำลัง on air อยู่หลายเรื่องและการมารับบทเป็นยศนะคะ ก็คืออีกภาพยนตร์ที่จะสร้างชื่อให้กับเจ้าตัวคนนี้ คนที่สาม นีน่าณัชชาเจสสิก้าพาดวัน เป็นอีกนักแสดงเด็กมากฝีมือนะคะ ที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าผลงานเนี่ยสุดปัง อนาคตไปไกลแน่นอน จับตาหนูน้อยคนนี้เอาไว้ให้ดีเลยค่ะ โดยวัยเพียงแค่ เก้า ขวบเท่านั้น เข้าสู่วงการจากการแสดงละครเรื่องซอนเงารักเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนทำให้น้องมีผลงานออกมาทุกปี เพราะนอกจากการมารับบทเป็นผู้ตาในวัยเด็กในละครเรื่องพรหมลิขิตแล้ว ในภาพยนตร์เรื่องธี่หยดเธอก็มารับบทเป็นยี่น้องคนเล็กสุดประจำเรื่อง นอกจากความน่ารักภายในเรื่องและความสามารถแล้วนอกจอก็น่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะ และด้วยความเป็นลูกครึ่งนะคะ ไทยอังกฤษรวมถึงมีรอยยิ้มที่น่ารักสดใส ในอนาคตน้องคนนี้ต้องไปไกลอย่างแน่นอน คนที่สอง เดนิส เจลีรัชชาคปุล ดาราน้องใหม่ที่ความสวยน่าจับตามองนะคะ ภายใต้สังกัดช่องสามที่ขโมยหัวใจแฟนๆหนังไปทั่วประเทศ ดีกรีนะคะ เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษพูดได้มากถึง สาม ภาษา ความสามารถพิเศษเหลือล้น ปัจจุบันเธออายุ สิบหก ปี โดยเส้นทางผลงานของเธอนะคะ เริ่มต้นมาจากการแสดงงานชิ้นแรก โดยการเป็นนักแสดงรับเชิญในเพลงคนเดียวที่ใช่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากที่เริ่มมีผลงานการแสดงนะคะ ปล่อยออกมาทั้งผลงานละครและก็หนัง โดยเฉพาะผลงานล่าสุดของเธอนะคะที่เพิ่งปล่อยตัวออกมาอย่างเรื่องธี่หยดกับการมารับบทเป็นหยาดนะคะ แถมออร่านอกจอนั้นก็ไม่แพ้กันเลย ความน่ารักสดใสของเธอก็เข้าตาแฟนๆ ถือว่าเป็นนักแสดงอีกคนที่น่าจับตามองมากๆ คนที่หนึ่ง มิมรัตนวดีวงทอง ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ได้รับความสนใจไม่น้อยนะคะสำหรับบทบาทแย้มจากเรื่องธี่หยด และก่อนที่จะมารับบทเป็นแย้มนะคะ สาวน้อยผู้ถูกครอบงำในภาพยนตร์ไทยสยองขวัญก็เคยฝากผลงานมาแล้ว เธอเริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็มีผลงานการแสดงทุกปี เรียกได้ว่าความสวยกินขาดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ และการมาของธี่หยดนี้จะส่งผลทำให้ผู้ชมนั้นอยากรู้จักเธอมากยิ่งขึ้น ต้องบอกเลยว่านอกจอนั้นก็สวยและก็น่ารักไม่แพ้ในจอเลยจริงๆ